ช่างนุกขอลองอีกทีได้ไหม สวัสดีครับ
ครับ
กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับบูมเอ๋รีวิวบ้าน วันนี้นะครับเราจะมาฟังความรู้เรื่องกระจกเทมเปอร์กับกระจกธรรมดาครับ ความแตกต่างกันมันเป็นยังไงนะฮะ ตัวผมทำเองเนี่ยผมยังเสียวเลย คุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นกระจกเทมเปอร์เดี๋ยวผมจะให้ช่างผู้ชำนาญการอธิบายให้ฟังฮะ
ครับ
ช่างนุก
กระจกเทมเปอร์เนี่ยเป็นกระจกอบครับมันจะมีค่าความแข็งแข็งมากกว่านะครับกรณีที่มันแตกเนี่ยมันจะแตกแล้วไม่คมจะแตกเป็นเม็ดข้าวโพดคล้ายกับกระจกรถยนต์ครับความแข็งดูนะครับ มันก็จะให้ความปลอดภัยและ safe กว่าครับ ในกรณีแต่ว่าต้องบอกว่าจุดอ่อนของกระจกเทมเปอร์คือมันจะแพ้ตรงมุมถ้ามีอะไรไปกระเทาะตรงมุมเพียงเล็กน้อยเนี่ยมันจะแตกทั้งบานครับแต่ว่าการแตกเนี่ยไม่ไม่คมไม่บาดครับ
คุณผู้ชม ขอขอขอ test อีกทีได้ไหมฮะ แป๊บหนึ่งฮะให้คุณช่างกล้องเข้ามาหน่อย อ่ะช่างนุกขอลองอีกทีได้ไหม สรุปและเรื่องราคาถามนิดนึงฮะกระจกธรรมดากับกระจกเทมเปอร์เนี่ยราคาแตกต่างกันเยอะไหม
ครับ แตกต่างกันหนึ่งเท่าตัวครับ
สมมติกระจกธรรมดา สามพัน กระจกเทมเปอร์ต้อง หกพัน
ใช่ครับแล้วก็มันมันก็มีเรื่องของเฟรมเรื่องของอะไรที่มันเพิ่มขึ้นไปอีกครับ
คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะใครไม่รู้ว่ากระจกเทมเปอร์ดียังไงวันนี้ก็มา test มาพิสูจน์แค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะฮะกระจกธรรมดาผมไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวผมมองว่าแบบนี้ก็ถือว่าความคงทนดีมากขอบคุณมากๆครับช่าง
ครับ